กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคมนะครับคู่แรกของวันนี้จะเป็นศึกของทางยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับผม คู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นการเจอกันของทางกรีซเจอกับทางไอร์แลนด์ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 1:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในกลุ่มนะครับตอนนี้ทางกรีซนี้เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับตอนนี้ลงเล่นไป3นัดมีชนะทั้ง3นัดเลยพลิกสกอร์ไปได้ที่7ประตูและเสียไปที่1ประตูตอนนี้มีทั้งหมด9แต้มนะผมส่วนทางด้านไอร์แลนด์นี้อยู่ที่3ของกลุ่มนะครับลงเล่นไป3นัดมีชนะที่1นัดและแพ้ไปที่2นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่2ประตูและเสียไปที่5ประตูตอนนี้มีแค่3แต้มนะครับผม ส่วนทางด้านผลงานที่เจอกันมาก็4นัดนะครับก็จะเป็นทางกรีซสามารถเอาชนะไปได้ทั้ง4นัดเลยผลงานของทางกรีซค่อนข้างที่จะเหนือกว่าทางไอร์แลนด์อย่างชัดเจนนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางกรีซกันบ้าง10นัดหลังสุดตอนนี้ ผลงานของทางกรีซค่อนข้างสวยนะครับ10นัดนี้มีชนะอยู่ที่6นัดเสมอ2และแพ้ไปที่2นัดและตอนนี้ทางกรีซก็เก็บชนะมาได้ถึง4นัดติดแล้วนะนัดล่าสุดนี้เจอกับทางอังกฤษนี้ก็สามารถเอาชนะทางอังกฤษไปได้ที่2-1 ประตูนะครับผลงานของทางกรีซตอนนี้ ถือว่าฟอร์มดีนะครับผมด้านการทำยอดของทางกรีซตอนนี้10นัดหลังสุดมีหลุดแพ้ไปแค่2นัดเท่านั้นเองตอนนี้ทางกรีซก็ทำยอดออกมาได้ถึง5นัดติดแล้ว เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนอย่างไอร์แลนด์กันต่อ10นัดหลังสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่3นัดเสมอ2และแพ้ไปที่5นัดนะครับด้านการทำยอดของทางไอร์แลนด์ก็ถือว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่5นัดหลังสุดตอนนี้พวกเขาเสียยอดไปถึง3นัดเลยนะครับ ถ้าดูกันทั้ง10นัดก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่5นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคานะครับเรทราคาวันนี้นี้ ทางโต๊ะให้ทางกรีซต่อไปถึงครึ่งควบลูกเลยนะ over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูก สำหรับผลงานของทางกรีซตอนนี้อาจจะสวยก็จริงนะผมแต่การต่อไปถึงครึ่งควบลูกนี้ ทางบอลที่หนึ่งว่าค่อนข้างที่จะเยอะไปอยู่นะครับสำหรับต่อสักครึ่งลูกนี้น่าจะสวยกว่านะครับผม แต่ก็ต้องดูค่าน้ำมันอีกที่นะครับแต่ว่าวันนี้ทางบอลที่หนึ่งก็ เอาให้ไปที่ครึ่งควบลูกแล้วกันนะเพราะค่าน้ำมันค่อนข้างสวยนะครับค่าน้ำล้นเลยและ ก็วันนี้ก็ให้ไปที่ทางกรีซนะครับในเรทราคาที่ทางกรีซต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกสำหรับคู่ที่2ของวันนี้ที่ทางบอลที่1หยิบขึ้นมาก็จะเป็นการเจอกันของทางออสเตรียเจอกับทางนอร์เวย์นะครับทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 1:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในกลุ่มนะครับตอนนี้ ที่นำมาเป็นจ่าฝูงของกลุ่มก็จะเป็นทางนอร์เวย์นะครับลงเล่นไป3นัดมีชนะที่2นัดและเสมออยู่ที่1นัดนะครับผมตีสกอร์ไปได้ที่5ประตูและเสียไปที่1ประตูตอนนี้ทางนอร์เวย์มีทั้งหมด7แต้มส่วนทางด้านออสเตรียตอนนี้ลงเล่นไป3นัดอยู่ที่2ของกลุ่มนะครับมีชนะที่1นัดเสมอ1และแพ้ไปที่1นัดตีสกอร์ไปได้ที่6ประตูและเสียไปที่3ประตูตอนนี้ทางออสเตรียก็มีทั้งหมด4แต้ม ส่วนทางด้านผลงานในทัวร์ที่เจอกันมา3นัดนี้จะเป็น สลับกันนะครับผมแต่ละทีมก็สามารถชนะไปได้1นัดและมีเสมอกันอยู่ที่1นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางออสเตรียกันต่อ10นัดหลังสุดตอนนี้ผลงานก็ ถือว่าค่อนข้างสวยนะถ้าดูทั้ง10นัดแต่ว่าช่วงหลังๆนี้กลับไม่ค่อยสวยแล้วนะครับตั้งแต่ศึกของทางศึกสุดท้ายของทางยูโรเจอกับทางตุรกีก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะเพราะว่าแพ้หลังจากนั้นก็เสมอกับทางสโลวีเนีย มาแพ้กับทางนอร์เวย์แล้วก็กำลังกลับมาชนะได้นัดล่าสุดนี้ชนะคาซัคสถานไปเฉยๆนะครับผม ผลงานช่วงหลังๆนี้ของทางออสเตรีย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับด้านการทำยอดก็เหมือนกันมาเสียยอด3นัดติดที่ช่วงหลังๆนี้นะผมแต่ถ้าดูทั้ง10นัดก็สามารถทำยอดออกมาได้ถึง7นัดอยู่นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางนอร์เวย์กันต่อ10นัดหลังสุดของทางนอร์เวย์ผลงานไม่ค่อยสวยนะถ้าดูทั้ง10นัดนี่มีชนะอยู่ที่4นัดเสมอ3และแพ้ไปที่3นัด แต่ว่าผลงานของช่วงหลังๆของทางนอร์เวย์ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างสวยขึ้นนะครับผม นัดล่าสุดนี้ทางนอร์เวย์ก็เป็นการเจอกับทางสโลวีเนียก็ถล่มทางสโลวีเนียไปถึง3-0 ประตูเลยนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นนะผมถ้าดูยอดของทั้ง10นัดนี้ ทางนอร์เวย์สามารถทำยอดออกมาได้ที่4นัดจาก10นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาวันนี้โตให้ไปที่ทางออสเตรียต่อให้นอร์เวย์อยู่ที่ครึ่งลูก over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับสำหรับผลงานของทั้งคู่นี้ ทางบอลยืน1มองไปที่ทางนอร์เวย์มากกว่านะครับผมผลงานล่าสุดของทางนอร์เวย์ค่อนข้างสวยกว่านะครับ สำหรับนัดนี้ก็ให้ไปที่ทีมรองอย่างนอร์เวย์นะครับผมในเรทราคาที่โดนต่ออยู่ที่ครึ่งลูกสำหรับคู่ที่3ของวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันของทางฟินแลนด์เจอกับทางสิงโตน้ำเงินครามอังกฤษนะครับ ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในกลุ่มนะครับตอนนี้ ทางอังกฤษนี่อยู่ที่ 2 ของกลุ่มนะครับ ลงเล่นไป 3 นัด มีชนะที่ 2 นัด และแพ้ไปที่ 1 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 5 ประตู และเสียไปที่ 2 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 6 แต้ม ส่วนทางด้านฟินแลนด์ตอนนี้อยู่ที่โหล่ของกลุ่มเลย ลงเล่นไป 3 นัด แพ้ทั้ง 3 นัดผลิตสกอร์ไปได้แค่ 1 ประตู และเสียไปที่ 7 ประตูนะครับ ส่วนทางด้านผลงานที่เจอกันก็มีเจอกันแค่ 1 นัดนะครับ ผมก็จะเป็นลีกของทาง ถ้วยของทางยูฟ่าเนชั่นลีกนี่นะครับผมตอนนั้นก็ ทางอังกฤษค่อนข้างที่จะต่อเยอะไปนะครับ ต่อไปถึง 2 ลูกควบเลยทางอังกฤษสามารถปิดสกอร์ไปได้แค่ 2-0 เท่านั้นทำให้อังกฤษเสียยอดอีกนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางฟินแลนด์กันนะครับ ตอนนี้ทางฟินแลนด์ไม่สามารถเอาชนะทีมไหนมาแล้วถึง 5 นัดติดต่อกัน ก็ผลงานของทางฟินแลนด์ตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่นะครับ ถือว่าย่ำแย่ที่สุดเลยก็ว่าได้ด้านการทำยอดของทางฟินแลนด์ก็สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 3 นัดจาก 10 นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านอังกฤษกันต่อนะผมผลงานทางด้านอังกฤษก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางอังกฤษมีชนะที่ 4 นัดเสมอ4และแพ้ไปที่ 2 นัดนะครับ ด้านการเก็บชนะของทางอังกฤษก็ ถือว่าพอมีอยู่บ้างนะผมแต่ว่าด้านการทำยอดของทางอังกฤษตอนนี้นี่ ผลงานไม่สวยเลย 10 นัดนี้ทางอังกฤษสามารถทำยอดออกมาได้แค่ 3 นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเลทราคานะครับเลทราคาตอนนี้ทางโต๊ะให้ไปที่อังกฤษต่ออยู่ที่ 1 ลูกครึ่งโอเวอร์ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับสำหรับผลงานตอนนี้ ทางบอลยิน1มองไปที่ทางอังกฤษมากกว่านะถ้าดูจากฟอร์มนะผมให้ไปที่ทางอังกฤษแต่ถ้า เอาจริงๆถ้าฟินแลนด์สามารถชนะทางอังกฤษได้ก็จะมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะผมเพราะว่านัดล่าสุดของทางอังกฤษก็ อยู่ๆก็ไปแพ้กับทางกรีซนะผมก็ยอมรับว่าทางกรีซในปีนี้ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับ ก็สำหรับนัดนี้ก็ให้ไปที่ทางอังกฤษนะผมได้เรทราคาที่อังกฤษต่ออยู่ที่ 1 ลูกครึ่ง
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ